คนคะที่ดินแปลงนี้อยู่โซนแม่ริมนะคะ แต่ว่าใกล้ศูนย์ราชการเพียง สี่ กิโลเมตรค่ะ ที่ดินจะเป็นยังไงตามชิมมาชมเลยค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้เมืองแล้วก็เดินทางสะดวกมากๆ แถมห้อมล้อมด้วยวิวภูเขาแบบนี้ชอบกันไหมคะ ห่างโรงพยาบาลนครพิงค์เพียง ห้า นาที แถมยังไปสถานที่สำคัญสำคัญใกล้ๆได้ง่ายๆด้วยนะคะ และจากที่ดินตรงนี้นะคะ ไปแยกข่วงสิงห์ก็ประมาณ แปดจุดแปด กิโลค่ะ ลักษณะของที่ดินเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นที่ดินเปล่ามีขนาดพื้นที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวา เจ้าของตั้งขายอยู่ที่วาละ สองหมื่นห้าพัน บาทที่ดินติดถนนสาธารณะถมแล้วและน้ำไม่ท่วมค่ะ
ค่ะ รอบๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุมชนนะคะ หมู่บ้านอะไรต่างๆนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นทาวน์โฮมที่เขาอยู่กันนะ
รอบๆแปลงที่ดินก็ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ ถ้ามองจากมุมสูงตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นเส้นถนนแม่ริมด้วย เข้าซอยมาแป๊บเดียวก็ถึงที่ดินแล้วค่ะ และแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านอพาร์ตเมนต์ทำสำนักงาน หรือว่าจะทำบ้าน Pool Villa ก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะวิวดีมากๆ อย่างที่บอกเดินทางเข้าเมืองสะดวกจริงๆค่ะ
สำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถแวะมาดูแล้วก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ